เดินทางสระบุรี ที่นี่ ลานกางเต็นท์ผาแคมป์
มันมีวันละเต็นท์วันละสองเต็นท์ ครับ
ทริปนี้ต้นเดชและปังปอนเลือกอยู่นานเลยครับ ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนดี ทะเลหรือภูเขา สุดท้ายเราก็ตกลงกันว่าจะมาที่นี่ครับ การเดินทางท่องเที่ยวในครั้งนี้สำหรับต้นเดชเป็นการเดินทางที่แตกต่างไปจากเดิมมากๆครับ มันแตกต่างราวกับโลกคนละใบ เส้นทางเรื่องราวต่างๆที่ได้เข้ามาในชีวิต วันเวลามันช่างผ่านไปเร็วมากๆ ความรู้สึกข้างในของผม ผมรู้สึกว่าเมื่อวานผมยังเป็นเด็กอยู่เลย แต่พอมาวันนี้ ตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว ผมมีแฟน มีครอบครัว มีคนที่ผมรัก มีหน้าที่ มีความรับผิดชอบ ที่ถูกขีดไว้เป็นเส้นตารางชีวิต และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความฝันของผมครับ ในช่วงวัยเด็ก ผมฝันอยากจะเป็นศิลปิน อยากจะเป็นนักร้อง อยากเป็นคนดัง อยากมีชื่อเสียง แต่พอเวลาผ่านไป สุดท้ายแล้ว ความฝันเหล่านั้น ผมคิดว่ามันยังถูกวางไว้ที่เดิม กับเด็กคนนั้น ช่วงวัยเด็กผ่านไป ก้าวสู่วัยผู้ใหญ่อย่างเต็มตัว บางคนเขาก็บอกผมว่า ผมโชคดีมากๆเลย ที่หาเจอสิ่งที่ตัวเองรัก และสิ่งที่ตัวเองมีความสุข สำหรับผมแล้ว ผมก็ว่าโชคดีจริงๆครับ แต่ในความโชคดีก็มักจะมีความโชคไม่ดี เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดาของโลกใบนี้ครับ และในตอนนี้ผมก็นั่งดื่มลมชมวิว รอพี่ชายพี่สาวอีกสองคนที่กำลังเดินทางมา เป็นเพื่อนทานข้าวเย็นในคืนนี้ครับ วันนี้บรรยากาศดีมากๆครับ มีลมพัดเบาๆ ท่ามกลางวิวสวยๆ พร้อมกับคุณแฟนที่น่ารักครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเคลียร์มือถือ ที่ปังปอนตั้งใจจะเอาเครื่องนี้มาให้พี่สาวครับ พี่ทั้งสองมาถึงแล้วครับ เรานัดกันมาทานข้าว กินหมูกระทะ พูดคุย กินลมชมวิวด้วยกัน พวกเราสี่คนไปไหนไปกันครับ ทุกทริปเลย <laughs> แต่ก็ยังว่าครับ เราไม่สามารถไปเที่ยวได้ทุกที่ ทุกเวลา ทุกวัน ด้วยความรับผิดชอบที่เราทุกคนต่างมีหน้าที่ คืนนี้เป็นคืนที่พระจันทร์ทรงกฎสวยมากๆครับ วันนี้พี่ฟลุกก็ได้นำกระดานหมากรุกมาเล่นด้วยกันด้วยครับ และได้มาสอนวิชาหมากรุกให้ผมได้เรียนรู้และเก่งขึ้นอีกด้วยครับ ในตอนนั้นตัวผมก็ฟังเพลงไป เล่นหมากรุกไป พูดคุยไป แต่บอสในหัวผมก็บอกว่า จงอยู่กับสิ่งตรงหน้า และซึมซับบรรยากาศในวันนี้ให้ได้มากที่สุด
อืมกัดก็กัดไม่เป็นอ่ะอืมตัวนี้กัดเป็นนะบริการนะครับ แคมป์คืนนี้
กับหมา
มีบริการสองตัว เขามาเฝ้าเราทั้งทั้งคืนเลย เราก็เลยต้องตอบแทนเขาโอ้ยอืมอ่ะเนี่ยตัวนี้กินเป็นนะแต่ตัวนี้สวบสวบสวบเลยนะตัวไหนจะกินนะตัวนี้ ตัวนี้
ก็อย่าแกล้งมัน
หรือตัวนี้ หรือตัวนี้ ตัวไหนจะกินนะเอาตัวไหน <laughs> มันจะกัดกัน <laughs> เอาตัวนี้มา เอาถึงถึงหมดแล้วครับหมดแล้วนะ
สงสารน้องอ่ะ
หมดแล้วนะ รู้รู้เรื่องไหม หมดแล้ว
หลังจากที่พวกเรากินข้าว พูดคุย ร้องเพลงกันเสร็จ เราก็ต้องแยกย้ายกันครับ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด ที่ผมได้นั่ง คิด ทบทวน เรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา สายตาก็มองไปที่แฟน คิดขอบคุณเขาอยู่ในใจ ภูมิใจที่ได้มีเขาครับ เขาคือคนที่คอยสนับสนุนผมในทุกๆเรื่อง และอยู่ข้างๆผม ไม่ว่าวันนั้นมันจะแย่สักแค่ไหนสวัสดีเช้าวันใหม่ครับ เป็นอีกหนึ่งวันที่ใครหลายๆคนต้องรีบตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะไปทำงาน บรรยากาศตอนนี้ดีมากๆเลยครับ มีเสียงนกหลากหลายพันธุ์ที่ผมไม่เคยได้ยินก็มีครับหลังจากที่พวกเราตื่นนอน เราก็ไปอาบน้ำกันครับ วันนี้กะว่าจะไปเที่ยวที่สระบุรีไปให้ได้หลายๆที่เลยครับ แต่ก่อนที่จะไป ผมขอสัมผัสรับพลังงานดีๆจากธรรมชาติก่อนครับเท้าทั้งสองข้างย่ำไปสัมผัสหญ้า บางคนอาจจะคิดว่าผมบ้า ก็ไม่เป็นไรครับ ผมเข้าใจ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดในแบบของตัวเองครับ หลังจากที่ผมอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จ ผมก็มาเก็บของครับ แต่ตอนนี้ผ้าเช็ดตัวผมเปียกมากๆ <laughs> ระหว่างรอปังปอนอาบน้ำเสร็จ ผมก็เลยเอามาตากแห้งสักครู่ครับ เผื่อมันแห้งคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกของช่องเที่ยวยามว่างเลยครับเตรียมตัวออกเดินทางกันต่อ ผมเคยได้ยินว่าสิ่งที่ยากที่สุดคือการเริ่มต้น ผมว่ามันก็จริงนะครับ ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิด ทุกคนล้วนแล้วก็ต้องมาฝึกฝน เรียนรู้ และพัฒนาตนเองให้เก่งและสูงขึ้นไปเรื่อยๆครับ ตื่นเช้ามาก็พบขยะเป็นแบบนี้แล้วครับ ทุกคนจำสองตัวนี้ได้ไหมครับ นี่แหละครับ ตัวการเลย เก็บทำความสะอาดให้เรียบร้อย ผมมีคติประจำใจในการใช้ชีวิตของผม คือเราจะไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนครับ แม้แต่เรื่องนั้นจะเป็นเรื่องที่เล็กๆน้อยๆก็ตาม เอาล่ะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่ผ่านมารับชมคลิปนี้นะครับ ฝากติดตามเป็นกำลังใจรับชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ